นี่ไง นี่ไง Я испугался, что меня
ให้ฟังหน่อยว่าพี่ไปเจอนักท่องเที่ยวคนเนี้ยลอยคอมายังไง
พอดีผมขับเรือไปส่ง นักท่องเที่ยวที่เกาะล้านครับ
ครับ
พอดีเห็นเขาลอยคออยู่กลางทะเลไม่มีเสื้อผ้าไม่มีชูชีพไม่มีอะไรเลย
ครับแล้วจังหวะนั้นพี่ทำไงครับ
ก็เลย โยนห่วงยางช่วยเขาแล้วก็ช่วยเขาขึ้นมาเรือแล้วก็ติดต่อทางพัทยาสว่างอะไรพวกนี้ให้ไปติดต่อแผงที่เกาะล้านอีกทีให้รับตัวต่อครับ
ตอนที่เจอเขาอยู่สภาพยังไงครับพี่
ก็คือหมดแรงแล้วครับ
หมดแรง
หมดแรงแล้วก็หิวน้ำอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วเห็นว่าเปลือยกายด้วย
ใช่ครับไม่มีเสื้อผ้าเลยสักชิ้นหนึ่ง
ระหว่างนั้นพี่มีการพูดคุยอะไรกันไหมฮะ
ผมคุยเขาเป็นชาวรัสเซียครับ
อ่า
ผมคุยกับเขาไม่รู้เรื่องก็คือให้คนในเรือที่เป็นลูกค้าเขาคุยกันครับแต่มีคนพูดภาษาอังกฤษได้ก็คือเขาบอกว่าเขาว่ายตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ครับ เออแล้วห่างจากฝั่งไหมพี่ที่พี่ไปพบเขาอะ
ประมาณ5-6 กิโลครับจากฝั่ง
มันอยู่ตรงช่วงไหนครับพี่
ช่วงทุ่นหินกองทุ่นครับ
หินกองทุ่นไอ้ตรงนั้นเป็นจุดที่น้ำลึกไหมครับพี่
น้ำตรงช่วงนั้นตรงนั้นจะไม่ลึกมากครับพี่
เออ แล้วกระแสมันเชี่ยวแรงไหมน้ำวันเนี้ย
แต่น้ำวันนี้ก็
ที่เจออะ
มันไม่มีคลื่นเท่าไหร่ไงพี่ถ้ามีคลื่นก็อาจจะไม่รอดก็ได้พี่
แล้ว พอพี่ไปส่งที่เกาะปุ๊บพี่ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ประสานเข้ามารับตัว
ใช่ครับ
พอทราบไหมว่าพี่ว่าเขา มาจากไหนอะไรยังไง
ไม่รู้เห็นแต่เขาบอกว่าตอนผมไปเช็คอีกรอบหนึ่งเห็นเขาบอกว่าเขาว่ายน้ำออกไปเอง
หมายถึงก็คือเหมือนกับว่าว่ายน้ำ
ใช่ครับใช่ใช่ไม่ครับคือเขาว่ายตั้งแต่น่าจะว่ายตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
อ๋อว่ายตั้งแต่เมื่อคืน
ว่ายไป ใช่ครับ
อืม คือตอนนั้นเอาสภาพหมดสภาพเลยนักท่องเที่ยวตอนนั้น
ใช่ครับใช่ใช่
อืม
ก็ช่วยเขาขึ้นมาเขาก็บอกหิวน้ำอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เอาน้ำให้เขากิน
พี่เจอเหตุการณ์นี้มากี่รอบแล้ว
อันนี้ผมเจอด้วยตัวเองรอบหนึ่งแต่ผมเคยได้ยินข่าวแบบออกอยู่ว่าเจอบ่อยๆแบบมีนักท่องเที่ยวว่ายน้ำออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าพี่ส่วนตัวเนี่ยพี่อยู่กับทะเลเนี่ยพี่คิดว่าไงว่าเขาว่ายน้ำแล้วเขาก็ลมกระแสพัดไปออกไปหรือว่ายังไงพี่คิดว่าส่วนตัว
ผมว่าเขาจงใจน่าจะว่ายข้ามเกาะอะไรประมาณเนี้ยพี่
อ๋
ความคิดผมอะเพราะว่ามีเคสแบบเนี้ยบ่อยพี่
อ เออ เหรอ
ใช่ครับ
เออ
เพราะเขาเห็นตอนเจอเขาเขาชี้ไปที่เกาะ
อ๋อจะว่ายข้ามไปเกาะให้ได้
ใช่ใช่ใช่
แต่เท่าที่รู้มาคือว่ายมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ใช่ครับ
เออ
ก็น้ำน่าจะแรงตอนกลางคืนน้ำเขาจะอาจจะมองไม่เห็นอะไรด้วย
อืม
เนี่ยพี่เห็นตรงแขนเสื้อไหม
อ่าอ่าอ่า
ก็คือเหมือนเขาฉีกเสื้อตัวเองออก เพื่อให้ตัวเขาลอยขึ้นได้เบาขึ้น
อ๋อ อ๋อแล้วเห็นว่าที่ขาน่ะมีบาดแผลด้วยเป็นยังไงบาดแผลเขาอะ
เป็นเหมือนแผลเปื่อยพวกแผลเปื่อยครับตามหลังตามอะไรเนี้ยจะเป็นแผล
รอยข่วนรอยอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
หน้าเขาน่าจะเกาะทุ่นแล้วหลุดหรืออะไรหรือเปล่า
อืม
แต่แผลเปื่อยอะถ้าอยู่ในน้ำนานๆมันก็เปื่อยอยู่แล้วพี่
อืม